และในวันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งกับ Minecraft เอาชีวิตรอดใน map บล็อกเดียว ค่อนข้างที่จะห่างหายกันไปนานเลยนะกับ map นี้ คือเอาจริงๆผมคิดว่าผมลบ map นี้ทิ้งไปแล้วเว้ย ไม่นึกเลยมันจะยังมีอยู่ โอเค เราจะเริ่มต้นโดยการทำภารกิจอันทรงเกียรติโดยการต่อเติมเกาะนี้เพิ่มขึ้น มันคงจะทำให้เกาะนี้ใหญ่ขึ้นแล้วก็แน่นอนว่าสวยงามมากเลย แต่งเติมเกาะของเราเสร็จแล้วเราก็ต้องทำภารกิจอันทรงเกียรตินั่นคือการสุ่มบล็อก จี้สัตว์บล็อกทองไม่มีเหล็กหรือเปล่านี่ ใช่แล้วล่ะ ตอนนี้เรากำลังประสบปัญหาใหญ่หลวงเลย เราไม่มีเหล็กเพื่อที่จะทำที่ขุดเหล็กเพื่อมาขุดไอ้ห่านี่ได้ ขุดบล็อกไปสักพักนึงมันก็ให้กล่องไอเทมเรามา ซึ่งในกล่องนั้นเองก็จะมีลูกกระสุนกับกางเกงที่มีสีค่อนข้างที่จะแปลกตา แก้ผ้ามาตั้งนานในที่สุดก็มีกางเกงใส่แล้ว เนื่องจากผมไม่ได้ขุดไอ้บล็อกสุ่มนี่มานาน มันก็เลยทำให้ ability หลายๆอย่างของผมนั้นลดลง ตะกี้เนี่ยมันก็คือเสียงของผมตอนที่ผมเจอแมงมุมยังไงล่ะ ตอนเปิดมาเจอมันปุ๊บโคตรจะตกใจเลย คือก่อนเล่นเนี่ยไม่ได้เตรียมใจเลยว่าจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ไง เดี๋ยวกูว่าแม่งต้องพาเพื่อนแม่งมาเนี่ย ไอ้เพื่อนตัวแบบสีชาเขียวเนี่ย ไปห่างๆกูเลยนะไอ้หมูโรคจิต ของกูอยู่ดีๆ มันก็มายืนขวางอยู่นั่นแหละไอ้ชิบหาย โอ้ นี่ไงเหล็กของดี หลังจากนั้นได้ไม่นานไอ้วัวเห็ดปีนี่แม่งก็มาขวางกูอีกรอบนึง คือตรงนี้เป็นจุดที่มึงเกิดแล้ว แล้วแบบมึงอยากจะระลึกชาติเกิดอะไรเงี้ย แล้วมึงเลยจะมายืนบังกูตรงเนี้ย หลายรอบแล้วนะไอ้ห่าพวกเหี้ยเนี่ย มึงไม่หยุดใช่ไหม มึงเป็นอะไรนักหนาวะ มึงเห็นนี่ใช่ไหมเนี่ย ถ้ามึงยังไม่อยากกลายเป็นสเต็กวัวเห็ดย่างแล้วล่ะก็ จงเลิกมากวนชีวิตกู ขุดมาอยู่ในที่สุดมันก็ให้กล่องผมมาสักที ซึ่งของภายในกล่องนั้นก็จะมีมันฝรั่งทอดกรอบค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็มีดาบพระเจ้าตากหนึ่งเล่ม โอ้ย บังชิบหายเลยสัส พวกมันเป็นเชี่ยอะไรกันตรงนี้นักหนาวะไอ้ชิบหาย เพิ่มความกว้างให้กับบ้านของเรา ผมคิดมาสักพักแล้วว่าสิ่งที่เราต้องมีเลยเนี่ยก็คือต้นไม้ แต่คือตามหลักความเป็นจริงแล้วเรายังไม่มีหรอก แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตมันจะมีกล่องที่ให้ต้นไม้เรามาปลูก ผมจะทำการต่อทางยาวมาอีกฝั่งหนึ่งของเกาะ เพื่อที่จะเป็นโซนเอาไว้สำหรับปลูกต้นไม้ ก็จะว่าไปแล้วเราก็ฉลาดเหมือนกันนะที่คิดอะไรแบบนี้ได้นะ ก็ยังดีกว่าลุงบางคนนะที่คิดอะไรไม่ค่อยจะเป็นเลย
ลุงไหนเฮ้ย มึงเจาะจงด้วยดิ
และอยู่ดีๆก็ได้มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับผม พอขุดไปสักพักมันก็จะให้กล่องเรามา ซึ่งของในกล่องนั้นน่ะค่อนข้างจะเป็นของที่มีประโยชน์มากเลย ก็คือถังลาวานั่นเอง ผมได้คิดไอเดียสุดบรรเจิดในการที่ผมจะทำเครื่องปั๊มหิน เพราะว่าหินในตอนนี้แทบจะหมดบ้านเลยเลยก็ว่าได้ ไม่หมดกระเชียแล้วแม่งเอาหินมาแต่งเกาะอยู่ได้ชิบหาย แล้วมันก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะเอาบล็อกมาทำโครงสร้างสำหรับวางน้ำและวางลาวาให้มันชนกันจะได้กลายเป็นหิน ช็อตนี้นะเรียกได้เต็มปากเต็มคำเลยว่ามันดูเป็นช็อตที่ดูโง่มาก มันดูโง่ยังไงอะเหรอ ก็ดูน่ะสิ นี่ไง โง่ไหมล่ะ คือผมลืมโครงสร้างว่ามันต้องวางยังไงเว้ย นึกแล้วนึกอีก นึกยังไงก็นึกไม่ออก โอเค งั้นเอาเป็นว่าเราตัดจบเลยแล้วกัน ก็แย่แล้วจบเร็วเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องนะ ทำมาตั้งนานในที่สุดผมก็จำวิธีทำของมันได้ ซึ่งเราต้องวางน้ำเพียงแค่บล็อกเดียวเท่านั้น ส่วนอีกบล็อกนึงที่ถัดมาจากบล็อกแรกให้เราขุดให้เป็นรูเอาไว้ จีเนียส นี่ไง เป็นไงล่ะ ทีนี้ฉันก็ได้เครื่องปั๊มหินแล้ว แล้วผมก็ได้เสียเวลาไปกับการนั่งปั๊มหินนี้ไปหลายนาทีเลยทีเดียว ซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมถึงต้องเอาหินเยอะขนาดนี้ด้วย ผมจะเอาหินไปทำเสาบ้านแทนไม้ เพื่อที่จะไม่ให้มันเปลืองไม้เกินไป แล้วผมก็ได้เอาเวลามาแต่งเติมพื้นที่โซนปลูกต้นไม้ให้มีพื้นที่ว่างมากขึ้น โอเค ตัดจบ